กัปตันทีมฟุตบอลชาติไทย U สิบหก ยิ้มเต็มปากหลังชนะซาอุดีอาระเบีย สิบเอ็ดถึงศูนย์ ธนภพ สุเนตร ผู้นำทีมฟุตบอลชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีกล่าวหลังเกมชนะซาอุดีอาระเบีย สิบเอ็ดถึงศูนย์ ว่าเป็นเกมแรกที่ทีมได้รับชัยชนะแต่ยังมีอีกสองเกมที่ต้องทำงานต่อไปการชนะนี้เป็นเริ่มต้นที่ดีสำหรับทีมชาติไทยในการเข้ารอบต่อไปของศึกฟุตบอลเอเชียน ยูธ เกมส์ สองพันยี่สิบห้า ฉันรู้สึกดีใจมากที่ได้ชนะเกมแรก แต่เรายังไม่ได้ประมาทหรือฉลาดเต็มที่และยังมีอีกหลายปัญหาที่ต้องแก้ไข ธนภพกล่าว ธนภพยังเผยว่าจุดที่ต้องปรับปรุงคือการจบสกอร์ทีมได้รับโอกาสที่ดีๆแต่ไม่สามารถเพิ่มสกอร์ได้ตามที่ควรการปรับปรุงในด้านนี้จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ฉันอยากจะขอให้แฟนฟุตบอลชาวไทยสนับสนุนและเชียร์ทีมชาติไทย U สิบหก ทุกคนและเราจะทำให้เต็มที่ในการเล่นเกมต่อไป ธนภพกล่าวปิด แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้นและยังมีเกมที่ยากกว่านี้อยู่หน้าทีมจะต้องทำงานหนักเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมต่อไปที่จะเป็นการต่อสู้กับคีร์กิสถานในรอบแบ่งกลุ่มสาย บี วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น ณ สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ประเทศบาห์เรน และนี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีมชาติไทย U สิบหก มีความเป็นไปได้ที่จะเข้ารอบต่อไปได้อย่างไร ทีมจะต้องทำอะไรเพื่อปรับปรุงให้ดีขึ้นและจะมีการเปลี่ยนแปลงใดๆที่จะเกิดขึ้นในทีมในเกมต่อไปทีมชาติไทยจะมีโอกาสได้รับชัยชนะอีกหรือไม่ ความคิดเห็นของคุณอย่างไรกับการเตรียมตัวของทีมชาติไทย U สิบหก คุณคิดว่าทีมจะมีโอกาสได้รับชัยชนะในเกมต่อไปหรือไม่ มาถามตัวเองและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่นี่